วันนี้มาหาหมอเหรอคะ
ใช่ครับ
หมอบอกอะไรบ้างคะ
นอกจากจะไม่มีไข้ตอนนี้ก็ไม่มีใครด้วย นอกจากจะไม่มีไข้ตอนนี้ก็ไม่มีใครด้วย
วันแม่ปีนี้อยากบอกอะไรแม่คะ
ในวันที่ย่ำแย่ก็ยังมีแม่ให้ขอตังค์
อยากบอกอะไรกับคนไม่มีแฟน
อยู่เป็นโสดโดยไม่มีสาเหตุดีกว่าอยู่เป็นเศษแบบไม่มีเหตุผล
วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
กะเพราหมูกรอบ
รสชาติเป็นไง
กรอบคำเดียวนอกนั้นเหนียวหมด
น่ากินมาก ได้สูตรมาจากใครคะเนี่ย
สูตรเด็ดคุณแม่ไม่แย่แต่ไม่อร่อย
คุณแม่ต้องภูมิใจแน่ๆ อยากบอกอะไรกับคนที่กำลังอกหัก
อกไก่ยังมีคนหมัก อกหักก็ต้องมีคนใหม่
อยากบอกอะไรกับคนที่กำลังอกหัก
ความรักทำให้ตาบอด ส่วนไก่ทอดทำให้อิ่ม
อยากบอกอะไรกับคนที่กำลังอกหัก
ปวดใจต้องใช้เวลา ปวดหัวธรรมดา พาราสองเม็ด
อยากบอกอะไรแม่คะ
รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตัง
วันนี้อยากบอกอะไรพ่อคะ พ่ออย่านอนทับแม่
ครับแม่ แม่บอกว่าแม่เจ็บ
อยากบอกอะไรกับคนที่ไม่มีแฟน
เป็นโสดอย่างอิสระดีกว่าเข้าไปเป็นภาระของหัวใจใคร
อยากบอกอะไรกับคนที่ยังไม่มีแฟน
เนื้อคู่ยังไม่ว่าง มากินเนื้อย่างก่อนละกัน
ทำไมถึงมาทำเองคุณพ่อไปไหนคะ
พ่อเสียลิเวอร์พูลห้าพันไม่กล้าเข้าบ้านกลัวแม่กระทืบ
สมตำจานนี้ให้กี่คะแนนคะ
อร่อยให้หกสกปรกให้สิบ
น่ากินมากเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชม
ทำไมถึงมาทำเองคุณแม่ไปไหนคะ
แม่ไปส่งดอก
ส่งดอกไม้เหรอ
ส่งดอกเงินกู้ แม่กู้มาทำนมจ่ายไม่หมดสักที
ถ้าอยากกินกาแฟควรเลือกกาแฟอะไร
คาปู
แล้วลิเวอร์พูลล่ะ
คาบ้าน คาบ้าน
วันนี้วันแม่
ทำไมไม่หยุดงาน ถ้าหยุดงานก็ไม่มีตังค์ให้แม่เติมเกม
อยากบอกอะไรกับคนไม่มีแฟน
คนอ่านจีบกันหน้าหนา ส่วนเรานั่งหนาวอยู่คนเดียว ส่วนเรานั่งหนาวอยู่คนเดียว